ก่อนเข้าไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกคนนะคะ ก็มาดูดวงความรักเดือนนี้เดือนสิงหาคมกันนะคะ ว่าความรักของชาวราศีเมษเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งคลิปจะแบ่งออกเป็น3 part นะคะ ก็คือ part คนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่มีแฟนเนาะค่ะก่อนอื่นก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่มีการเปิดเป็นการเปิดช่องครั้งแรกการทำคลิปครั้งแรกนะก็ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะมาดูการคนโสดราศีเมษอุ๊ยไพ่ร่วงนะมาถึงก็ไพ่ร่วงเลย ขอโทษทีค่ะทุกคน ทุกคนสมมุติว่าถ้ามีการเปิดไพ่ออกมาช้าหรือทำนายช้าสามารถกด speed การพูดได้นะ มาดูกันชาวราศีเมษชาวราศีเมษตอนนี้คนโสดคุณอยู่ในสถานการณ์ความรักรูปแบบไหนคุณเป็นยังไงบ้างพลังงานตอนนี้ของคุณมาดูกัน ขอเปิด ครบแล้วก็ขอทำนายทีเดียวนะจ๊ะทุกคน คุณรู้สึกตอนนี้คุณใช้เหตุผลนะในการที่จะตัดสินใจอะไรก็ตามอะชาวราศีเมษ คุณเด็ดเดี่ยวคุณเด็ดขาด คุณอาจจะไปเจอ ใครเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย เป็นคนที่อาจจะเป็นพวกในเครื่องแบบก็ได้นะตำรวจทหารอะไรอย่างนี้เนาะ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าเราเป็นหรือว่าคุณเจอเขาคนนี้แล้วเขาคนนี้เขาแบบเข้ามาอยากจะ มาจริงจังก็ได้นะ คนโสดหรือเขาเหมือนอาจจะแบบเข้ามาพูดคุยแล้วแบบปุบปับอยากจะแบบตกลง คบหากันเถอะอะไรแบบนี้ก็ได้ มันอาจจะเชิงประมาณนั้นแต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่แบบ ขนาดนั้นก็ได้แต่คืออาจจะมีคนเข้ามามีอิทธิพลกับเราตอนนี้นะอาจจะเป็นคนที่นั่นแหละเป็นคนในเครื่องแบบ แล้วคุณเป็นยังไงอีกชาวราศีเมษคนโสด ตอนนี้คุณเป็นยังไงอีก เนี่ยเอาจริงๆนะคุณมี เกณฑ์ที่เจอใครสักคนหนึ่งอย่างที่บอกอะ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าเราจริงๆนะอาจจะเจอผ่านเรื่องงาน หรือถ้าคุณอยู่ในสายงานที่มีผู้บังคับบัญชาอะไรแบบเนี้ยหรือว่าคนที่อยู่ในสายงานที่มี เพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้ชายด้วยแล้วเขาอาจจะเข้ามาแบบ มาพูดคุยกับเรามาทำความรู้จักอะไรเงี้ยเนาะ มาดูกันว่า ในอนาคตคนโสดชาวราศีเมษจะเป็นยังไงต่อไปคะ10 เหรียญ หนึ่งถ้วย แน่มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักใหม่ๆเดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ โอเค มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักใหม่ๆนะเนี่ย เป็นความรักที่ดีไหมดูซิเป็นความรักที่โอเคไหม เป็นความรักที่โอเคไหมเอ่ย ชาวราศีเมษเฮ้ยเป็นการเริ่มต้นที่โอเคเลยคือเขาคนนี้ อาจจะเข้ามาผ่านเรื่องงานจริงๆด้วยหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามที่ เจอการปรับปรับไม่ได้แบบ ชอบกันเลยอ่ะก็คืออาจจะ เห็นแล้วแบบเห็นแล้วมีเสน่ห์อะไรแบบนี้ก็ได้แต่คือไม่ได้แบบมีความรู้สึกหลงไหลชอบมากๆอะไรขนาดนั้นก็ได้แต่คืออาจจะผ่านเรื่องงานนะเนาะมีการติดต่อสื่อสารได้ทำงานร่วมกันได้พูดคุยกันอะไรแบบเนี้ยเลยทำให้เกิดความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นเนี่ยคนโสดมีเกณฑ์มากๆเลยนะเดือนนี้ที่จะได้มีความรักกับ ใครใหม่ๆมองว่ามีคนเข้ามา อาจจะไม่ใช่คนเดียวด้วยซ้ำอะเอาจริงๆอาจจะมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เข้ามาเลยก็ได้เนาะก็ลองดูนะจ๊ะคนโสดต่อไปไปดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะราศีเมษมาดู ชาวราศีเมษความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างนะขออภัยด้วยนะคะมีเสียงนิดนึงนะคะทุกคน มาดูกันตอนนี้คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนละชาวราศีเมษ เป็นยังไงกันบ้าง ทุกคนอาจจะกดเร่งกดสปีดคลิปไปได้นะเพราะว่าอาจจะมีการพูดช้าหรือซับไพ่ช้านะจ๊ะ มาดูกันว่าชาวราศีเมษ พลังงานของพวกคุณเป็นยังไงบ้างมีการติดต่อสื่อสารกันนะ มีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดอยู่ เฮ้ยไพ่ออกดีมากๆนะจ๊ะเดี๋ยวขออีกใบหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอมาพูดทีเดียวเนาะ เฮ้ยอยากจะบอกว่าความรักนี้มีความหวังนะมีความหวังที่จะมันจะเติบโตมันจะพัฒนากันไปได้ไพ่ออกดีมากๆเป็นการสื่อสารคุณอาจจะมีการพูดคุยกันแบบ ตลอดก็ได้หรือว่าแบบสื่อสารกันผ่านออนไลน์นะ มีการแชทคุยกันแต่ว่าคือมันเป็นความรักที่มันโอเคเลยแหละ มีความหวังที่จะสามารถพัฒนาต่อได้เดี๋ยวมาดูกันว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้จะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตนะคะ หุยไพ่เริ่มต้นออกมาเยอะมาก ไพ่หนึ่งถ้วยไพ่เด็กไม้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรือว่าเป็นชาวธาตุไฟนะจ๊ะ สิงห์เมษธนูเนอะชาวธาตุไฟ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปได้แบบโอเคเลย นะ เฮ้ยไพ่ออกดีหมดเลย6ใบที่เปิดมาอยากจะบอกว่าความสัมพันธ์นี้ไปได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจรู้สึกแบบ in love รู้สึกมีความสุขรู้สึกเหมือนเราอยู่ในช่วง in love ที่แบบได้คุยกับใครสักคนหนึ่งทุกๆวันก็ได้มีการสื่อสารกันตลอดก็ได้มีรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกเรามีความหวังอะในความสัมพันธ์นี้ว่าแบบมันน่าจะไปได้แบบโอเคเลยแล้วก็ในอนาคตมองว่ามันโอเคมากๆความสัมพันธ์ทั้งสองคนจะพยายามแบบค่อยๆเรียนรู้กันไปอะ แล้วถ้ามันคลิกกันมันใช่อะไรแบบนี้จะสามารถพัฒนาได้ถึงขั้นจริงจัง เพราะไพ่พระขึ้นไพ่ของสิ่งที่ถูกต้อง ต่างคนต่างทำสิ่งที่ถูกต้อง เหมือนสมมุตินะยกตัวอย่างถ้าคุยกันแล้วรู้สึกว่าใช่เนี่ยก็จะสามารถพัฒนาได้อะสมมุติคุณคุยกับคนคนหนึ่งอยู่ใช่ไหมแล้วแบบ ต่างคนต่างรู้สึกว่าคลิกกันอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะเปิดเผยคุณคุณก็จะเปิดเผยเขาเป็นความสัมพันธ์ที่มันถูกต้องชัดเจนประมาณนั้นนะจ๊ะ ก็ต่อไปไปดูความรักชาวราศีเมษคนมีคู่กันต่อค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคนมีคู่ชาวราศีเมษนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าความรักของคุณชาวราศีเมษกับคู่ของคุณตอนนี้ความรักเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างคะ มีความสม่ำเสมอ เป็นความรักที่พึงพอใจในระดับหนึ่งเลย กับคนคนนี้เป็นคนที่มีการศึกษาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถคนที่คุณดิวด้วยอยู่เนี่ยคู่ของคุณเนาะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ก็ได้นะ เป็นคนเก่งเป็นคนรอบรู้ มีแรงดึงดูดกับคนคนนี้เยอะมากๆเลยนะ บางทีอาจจะมีถ้าเหมือน มีอะไรที่มันไม่ เขาเรียกยังไงอะ มีอะไรที่ถ้ามันเคยมีทะเลาะกันหรืออะไรแบบเนี้ยก็คือคุณจะให้อภัยเขาอะไรแบบเนี้ยเนาะ คือมองข้ามมันอะไรประมาณนั้นอะ เหมือนคุณอาจจะแบบหลงเขามากๆเลยอยู่ในภวังค์ของเขาอะไรแบบเนี้ย ในบางคนนะบางรายบางคู่ชาวราศีเมษอาจจะตกอยู่ ในเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เช่น การ ไม่ได้ดั่งใจโดนปิดบังโดนหลอก จากแฟนแฟนพูดความจริงไม่หมดอะไรประมาณนี้ แต่มองว่าความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าจะประคองกันมาหรือใครบางคนในที่นี้อาจจะรู้สึกเหนื่อย แต่ก็ยังจะไปต่อนะ มีแรงดึงดูดกันมากๆอุ้ยไพ่พระ มาแบบ ไฟกับไพ่มาเลย <laughs> ขึ้นมาสองใบ คือมองว่านั่นแหละ เป็นความรักที่ มีทั้งด้าน dark และด้านไม่ dark อะ มีครบรูปแบบ มีความรู้สึก มีความสุข รู้สึกดี รู้สึกแบบ happy กับปนกับความรู้สึก เครียด หรือว่าเศร้าๆเสียใจด้วยก็ได้แต่ว่ายังไงความสัมพันธ์นี้ยังจะเผชิญไปต่ออะเดี๋ยวมาดูกันว่าความสัมพันธ์ในอนาคตเป็นยังไงนะคะชาวราศีเมษคนมีคู่ ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดนะ แต่ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาที่เป็นฝั่งผู้หญิงนะอาจจะไปมุ่งเน้น ในการสร้างอนาคตตัวเองหาเงินหาทองอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องความรักน้อยลงก็ได้นะ เนี่ย เดี๋ยวขออีกใบหนึ่งขยายนะคะ เนี่ยคุณอะถ้าคุณเคยมีเรื่องอะไรกันในอดีตที่มันรู้สึกไม่โอเครู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจหรือรู้สึกแบบทำลายความรู้สึกกันอะคุณจะปรับความเข้าใจกันอะแล้วกลับมา เริ่มต้นกลับมาแบบว่าโอเคเรา มาทิ้งความรู้สึกอะไรที่มันแย่ๆแล้วก็มาเริ่มกันใหม่อะไรแบบเนี้ยเนาะ เหมือนทิ้งความรู้สึกแย่ๆอะปรับจูนการปรับความเข้าใจกันอะก็จะประมาณนี้นะจ๊ะคนมีคู่เนี่ยไพ่ Lovers ขึ้นอีกใบหนึ่งเหมือนคุณกับคนเนี้ยเขาเหมือนมันอะไรคืออะไรก็ตามจักรวาลหรืออะไรก็ตามที่รังสรรค์ให้คุณกับเขามาเจอกันน่ะ มาเจอกันอาจจะเป็นบุญสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นกรรมสัมพันธ์ก็ได้แต่คือยังไงก็เหมือนต้องมาเจอกันอะไรแบบเนี้ยเนาะประมาณนั้นนะจ๊ะคนมีคู่เดี๋ยว ก็ฝากติดตามช่องPBTAROTTAURUS ด้วยนะคะทุกคนก็เพิ่งเปิดใหม่เนาะฝากติดตามอยู่เรื่อยๆนะจะมาอัพคลิปความรักอยู่ ลงทุกๆเดือนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันเดือนหน้าเดือนกันยานะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ